ฉัน บอกคนที่เข้าใจ เรื่องราวที่เคยผ่านพ้นมา รักในวันวานที่มีแต่น้ำตา รู้ยังแต่หัวใจ ก็จะทำให้ดีพอให้เห็นรักแท้เป็นอย่างไร ฉันไม่ท้อใจ ที่เธอนั้นให้รอ บอกให้รอก็จะเฝ้ารอ รอเธอไปอย่างนี้ รอจนรู้สึกดีที่จะตอบรัก ต่อให้นานก็จะเฝ้ารอไม่ว่าเธอมีคำตอบไหน จะคอยดูแลจะอยู่เคียงข้างไป และทำหน้าที่รอ
เสียงเบามาก
ยังให้เธอ อย่าลืมไม่รอไอ้ ก็จะทำให้ดีพอให้เห็นรักแท้เป็นอย่างไร ฉันไม่ท้อใจ ที่เธอนั้นให้รอ บอกให้รอเธอจะเฝ้ารอ รอเธอไปอย่างนี้ รอจนรู้สึกดีที่จะตอบรัก ต่อให้นานก็จะเฝ้ารอไม่ว่าเธอมีคำตอบไหน จะคอยดูแล
อยู่เคียงข้างไป และทำหน้าที่รอ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคณะกรรมการนะครับสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ AJ11 นะครับส่งเสียงดังๆให้หน่อยแล้ว
บอกให้รอก็จะเฝ้ารอ รอเธอไปอย่างนี้ รอจนรู้สึกดี
ที่จะบอกรัก ต่อให้นานก็จะเฝ้ารอไม่ว่าเธอมีคำตอบไหน จะคอยดูแลและอยู่เคียงข้างไป และทำหน้าที่รอ
สวัสดีครับ
ขอบคุณไอซ์มากเลยครับแหมที่อุตส่าห์มาเป็นเกียรติให้กับเวที AJ Karaoke Contest ของเราในวันนี้นะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้มาช่วย พูดอะไรมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับน้องเบสบ้างไหมครับ กับโชว์เมื่อกี้
จริงๆตะกี้พี่ดูอยู่หลังเวที ตอนแรกแบบแอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเห็นน้องเขาแบบเด็กๆใสๆแล้วเอ๊ะจะร้องเพลงออกมาแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าเพลงค่อนข้างใช้อารมณ์แล้วก็เป็นเพลงของคุณอ๊อฟปองศักดิ์ด้วย
ร้องยากด้วย
จริงๆการร้องที่ดีเนี่ยก็จริงๆอาจจะต้องตาโตนิดนึง เพราะว่า อ้าวจริงๆ เพราะว่าเพลงนี้เวลาออฟร้องเนี่ยจะต้องถลึงตาเยอะๆอารมณ์จะออกมาแต่น้องพี่สังเกตเห็นอาจจะตาเล็กนิดนึง
ครับ ครับ
ตอนแรกพี่เลยกังวล แต่ว่าพอน้องร้องออกมา พอน้องจับไมค์อ้าปากร้องปุ๊บทุกอย่างหายห่วง
หายห่วง
แต่ว่าพี่ไอ้ฝากนิดนึงว่าบางทีเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยพี่ไอ้ก็เป็นเวลาเราไม่คุ้นเวทีบางทีมันจะมีอาการประหม่าและการประหม่าเนี่ยบางทีมันจะทำให้ความมั่นใจที่เรามีอยู่ 100%เนี่ยมันหายไป 10-20% อะไรเงี้ยพยายามดึงมันกลับมา โดยรวมพี่ไอ้ว่าดีหมดแล้วขอให้โชคดีครับวันนี้ครับผม
โอ้โห
ขอบคุณไอซ์มากนะครับ เอาล่ะ
ขอบคุณคุณไอซ์มากนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับ
นะฮะ เป็นไงล่ะครับแค่คนแรกก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคนต่อไป
แม่ขอถ้าตื่นเต้นอีกทีตื่นเต้น